ต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะในนามนักข่าวหนังสือพิมพ์ไทยชนนะคะและช่องเฟซ TikTok YouTube ต้นน้ำเชิญยิ้มมาพร้อมกับนักข่าวอีกคนหนึ่งคือ
เจมวยบกบานค่ะข่าวสังคมและท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้เรามางานอะไรคะตอนนี้ต้องสวัสดีนะคะกับสำหรับน้องเอ็กซ์ลูกหลวงพ่อหม่อมเหยินค่ะสวัสดีค่ะ งานอะไรกันคะจัดงานอะไรกันคะวันนี้
ก็เป็นงานเปิดตัวทีมรถแข่งครับเป็นทีมเล็กๆครับที่อยากจะไป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเล่นกีฬามอเตอร์สปอร์ตครับเลยต้องมีอาจารย์คุณบีมมาด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็มันไม่ได้เปิดตัวแค่ทีมเดียวมันเปิดตัวนักแข่งด้วยก็จะมีน้องลีโอกับน้องเอ็มด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอาร์ตแล้วก็วรรณสาด้วยครับที่อยู่ในทีมเราครับผม
ค่ะ อืมโอเคงั้นเดี๋ยวสัมภาษณ์ทีละคนนะ
ครับ
ครับผม
คะ น้องบีม
ครับ
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ครับผม
ผลงานที่ผ่านมามีเรื่องอะไรบ้างนะ
โอ้โหมันก็มีมี
โอ้
Jack and Joker มีอะไรมันก็มีหลากหลาย
พันเรื่องเลย
บอกว่าให้ติดตามทุกแพลตฟอร์มกันดีกว่า
อ่าโอเคค่ะและวันนี้มีความรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้มารวมตัวกัน
ครับผม happy ครับเพราะพี่เอ็กซ์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ผมแบบเคารพแล้วก็เล่นแบบซีรีส์เล่นละครด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบรถมาก
ค่ะ
แล้วก็จะมีเก็บรถชอบไปซื้อรถเล็กรถน้อยมาหาเรื่อง
ค่ะ โอ
แล้วก็ไม่ยอมบอกที่บ้านอันนี้เฮ้ยพูดได้ปะเนี่ย
้ย จริงๆแล้วตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเปิดเปิดตัวเปิดตัวชมรมรถแข่งเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะแต่ว่ามันติดโควิดใช่ไหม
ซวยละ ชอบนะ
จริงๆจริงๆไม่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 คิดจะเปิด
ค่ะแล้ว
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเออเราเราเราเห็นน้องอย่างเงี้ย
ค่ะ
เล่นกีฬาพวกเนี้ยเราอะเราจะชอบซึมซับเขาเพราะว่าเวลาเราถ่ายละครด้วยกันนะเขาเป็นนักซิ่งตัวจริงของจริงทำได้จริง
ค่ะ
เรียกสั้นๆว่าอาจารย์เอ็กซ์กระสันความความเร็ว
โอ้โห โอ้โหกระสัน
หรือว่าหรือว่าพูดภาษาวัยรุ่นก็คือกระเฮี้ยนกระหือรือ
เออค่ะ
นะฮะ
แล้วแล้วแล้วชื่อทีมอะไรชื่อทีมอะไรนะ
เย็ดเค
อีกทีนึงอีกทีนึง
เย็ดเค อ่า
เย็นเคที
ใช่
ชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา
นี่แรงบันดาลใจเขา
วันนี้วันนี้เหรอคะอีกทีนึงอะไรนะเย็ดอะไรนะ
อะ เย็ดแค่
หันไปทางนู้นกัน โอเค อันนี้ใครอันนี้ใครนี่ใคร
น้องผมน้องผม
น้องผมชื่ออะไร
ลีโอ
น้องลีโออ่าลูลีโอให้ลีโอพูดนะคะพูดเป็นยังไงบ้างลูกอ่าทางนู้นลูก
เออรู้สึกดีใจครับ
ค่ะดีใจทางนู้นเลยลูกทางนู้นเออ
อ่า
รู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นรถ เพราะว่าเห็นเป็นรอบแรกครับ
อ่าเห็นแต่รอบแรกใช่ไหม
เขาไม่เคยเห็นเลย
เขาไม่เห็นเลย
ก็เห็นพร้อมบีมเลย
ค่ะโอเคค่ะ
ผมกะว่าถ้าเกิดมางานนี้ก็คือให้ทั้งสองคนด่าผมเต็มที่เลยถ้ามันไม่ใช่อ่ะถ้าบีมบอกเอ้ยพี่มึงเซ็ตรถอะไรของมึงวะ
ได้ เออ
ผมก็
รถดีรถดีครับ
รถดีบีมบอกโอเคชื่นใจแล้ว
อ๋อรถดีใช่ไหมคะไม่ใช่อายิโนโมโตะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมกินแล้วเดี๋ยวผมร่วง
รถดีนะ
เอ
พอ
ไม่ไม่ไม่ใช่นิสสันนะไม่ใช่นะ
อ คนละแบบกัน
อ๋อไม่ใช่แล้ว
เออ
คุณบีมนี่ลงสนามแบบสุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลยโอเค
ต้องเขาต้องเขาผมบอกบีมขับให้พี่หน่อยทำไมล่ะพี่พี่กลัวชนยาง
เมื่อเมื่อกี้เมื่อเมื่อสักครู่มีการขับโชว์ด้วย
ต้องบีม ต้องเขา
ตรงเขาเลย
เป็นเขาคนเดียวที่ทำได้
เดี๋ยวชมภาพกันคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเขาคนเดียวที่ทำได้เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ track เนี่ยมันเป็น
โกคาร์ท
สนามโกคาร์ท
อ่า
ซึ่งยากมากที่มันจะเลี้ยวให้เข้าลายนะ
ยากมาก เออ
เขาเลย
คนนี้เลย
คนนี้
ต้องใช้เบรกมือครับเมื่อกี้ใช้
บีมโอ้
trick ก็ต้องมีเบรกมือช่วยบ้าง เพื่อ
อ่า
ค่ะ
ให้ท้ายมันปั่นและเดินคันเร่งด้วยด้วยล้อหน้าครับ
อืม ครับผมโอเค
อ่า
แล้วนะคะตะกี้นี้ที่คุณบีมสลันลงนะคะเราถ่ายไว้หมดแล้วนะคะแบบ
มันเป็นหลักฐานหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่
คุณอาจารย์
นั่นเป็นหลักฐาน
อ๋อไม่นะ
เทศกิจไป
ไม่ใช่หลักฐานทางคดีอ๋อ
ไม่เกี่ยวกับเทศกิจแล้ว
ค่ะ นะคะก็
เออ
เดี๋ยวอยากให้น้องบีมอ่าแล้วก็น้องเอ็กซ์นะคะพูดถึงความรู้สึกในวันนี้อ่ รู้สึกยังไงบ้างอ่ะรู้สึกยังไงเปิดตัวแล้ววันนี้ได้รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเราก็ไม่คิดว่าพี่สื่อมวลชนจะให้ความความสนใจขนาดนี้
ค่ะ
ด้วยอาจจะเป็นครั้งแรกที่การกลับมาของผมในรอบหลังจาก ยี่สิบ ปีที่ผมไม่ไม่ไม่ซิ่งรถเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะ
ก็ให้น้องมาให้กำลังใจคนเดียวก็เพียงพอแล้ว
อื
บีมคนเดียวผมเพียงพอเลย
ม ค่ะ
ผมเกิดอุบัติเหตุครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็น้องลีโอเขาก็เป็นนักแข่งที่ที่ผมรู้สึกว่าน่าปลุกปั้นเพราะว่าเขาอายุ สิบเอ็ดขวบเอง
อื ม
ถ้าได้อาจารย์ดีๆหรือว่าคุณซื้อดีๆเขาจะ สิบเอ็ดขวบ
ใช่สูงมาก
สิบเอ็ดขวบแต่เขาตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่
สูงกว่าผมอีก
สูงเด็กเด็กสมัยนี้เนาะ
ก็ปีนี้สิบ
ใช่ครับ
อืม
สอง
ค่ะเหมือนมีความรู้สึกเราแก่ยังไงก็ไม่รู้นะ
อาหารดี
อ่าพี่คนเดียว
เราแก่ เอาเราเอาเราไม่ไม่นะไม่
เรารุ่นเดียวกันบีมเรารุ่นเดียวกัน
เราเรา
รุ่นเดียวกับน้องลีโอ
เออ
ไปไปไปเรากลับบ้านเรากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ครับผม
โอเค
ก็รู้สึกดีใจครับพี่ๆมาให้ความสำคัญกันเยอะแยะมากมายเลยให้กำลังใจกันเยอะมาก
ครับผม ค่ะ ค่ะกำลังใจกันเยอะมากเลยนะคะก็ฝากด้วยนะคะน้องฝากทิ้งท้ายแล้วกันมีอะไรก็ฝากไปยัง
ครับขอบคุณมากๆครับ
ติดตามหน่อยติดตาม
เอฟซีที่กำลังติดตามอยู่
ก็เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีเพจของกลุ่มทีมเรา
อ่า
แล้วลงสนามไหนก็เดี๋ยวให้ทุกคนได้มาดูกัน
ค่ะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวให้พี่บีมเขาคัดสรรให้ว่า
อืม อืม
อันเนี้ยเราควรเหมาะไปที่นี่ที่นี่อะไรเงี้ย
อ่ายังไงก็ส่งข่าวมายังพี่ต้นน้ำเชิญยิ้มแล้วก็ทีมงาน
ให้ให้ให้เขา ฝากเป็นกำลังใจให้เขาด้วย
จ้า
นี่นี่นักแข่งผมอีกคนหนึ่งเอ็มเอ็ม
เอ็มเอ็มเอ็มมาเร็วเอ็มมาเอ็มมาเอ็มมา
เอ่ออันนี้อันนี้
เอ็มนี่เอ็มร้อยห้าสิบป่ะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ฝนตกนะพี่
ไม่ใช่
นี่นี่
น้องผมจะเป็น
เอ็มเจ็ดนี่เอ็ม
ไม่เป็นไร
เจ็ดเก้าครับผม
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เออเออ ไม่ใช่ปืน
นิดหน่อยยังคุยกันได้อ่าอ่าโอเคให้ให้ให้น้องเอ็กถือถือหน่อยถือถือไม้หน่อยอ่าสัมอ่าคุยหน่อยอ่า
เออน้อง น้องผม อ่า อันนี้ก็อีกคนหนึ่งก็เป็นนักดิฟนะฮะ
อ่าข้ามมาจ่อไปที่ปาก
เดี๋ยวไว้ พี่ฝนตกนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่หนักมาก
โอเค โอเค นะฮะก็เดี๋ยวรอดูรถดิฟตามตามมาอีกคันหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ
ให้น้องพูดหน่อยให้น้องพูดหน่อย
ได้
เอารู้สึกยังไงบ้างลูกชื่อน้องอะไรนะ
น้องเอ็มครับ
น้องเอ็มคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผม
ครับผม
ผมตื่นเต้นอย่างเดียวตอนนี้ก็
ตื่นเต้น งั้นก็เต้นกันสิคะเราเต้นกันเออ
ก็ผม ผม
พอ
เอาไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้ว
ผมผมพร้อมตบทุกคนในสนามครับ
อ๋อตา โน่นเลยโน่นเลยโน่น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 
โอ้โห
ไป
เอ๊ยยังไงวะไอ้
พอ
ไม่เหมาะกับเราแล้ว
มา หาหาเรื่องใครมีหาเรื่องเนี่ยเอออย่าอย่านะอย่านะอย่านะ
ใช้ได้เออครับผมหมายถึงตบซับมาฮะ
เอ อ หน้าหน้าหน้าปลุกปั้นอย่างนี้
โอเค ฝากไว้ด้วยน้องเลียวกับเอ็มครับผมนะฮะ
ครับผม โอเคครับครับครับโอเคกันฝากมาด้วยนะคะเย็ดเย็ดแค่ทีมาทำเย็ดจริงๆเย็ดแค่
ทีมเราครับ เย้ แค่
ขอบคุณครับฝากติดตามช่องด้วยนะคะพี่หมวยมามาปิดท้ายเราอ่ะนะฝากติดตามช่องด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำเชิญยิ้ม Facebook TikTok YouTube ต้นน้ำเชิญยิ้มและในนามนักข่าวหนังสือพิมพ์ไทยชนและ
เจ๊มวยบอกบาน เฟซบุ๊ก ยูทูบ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะวันนี้เราทำข่าวกันสองคนโอเคจ้าถ้าจะอยู่ทีมเดียวกันทีมตลกต้องทำยังไงคะแตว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 โอเค ฝากด้วยเจ๊หมวยบอกว่าและต้นน้ำเชิญยิ้มเจอกันคลิปหน้าพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินนะคะหมอหมอยทำข่าวอะไรที่ไหนยังไงพบกับพวกเรานะคะเจ๊หมวยบอกว่าและต้นน้ำเชิญยิ้มเจอกันพี่ชาติมหาชนด้วยมาเร็ว
บ้าบ้าได้ทุกงาน มาเลย
มาเร็ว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 ปิดท้าย
อันนี้บกบก
บกเรานี้
เราแท็กทีม
ช่องไหนช่องไหนศูนย์ทีวีประชาชนออนไลน์
จำช่องไม่ได้
พี เอส ซี ที วี นะคะนี่ ฝากเขาไว้ด้วย
นี่ก็ท่านบกนะคะอีกท่านนะคะ
นี่ ทีมงานข่าวจากต้นน้ำเชิญยิ้มพี่หมวยเจ๊หมวยบอกวันและพี่ชันมหาชนนะคะ
เจ๊มวยบกบาน
พี เอส ซี ที วี โอเคแล้วเจอกันกับพวกเราครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ